ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับ พี่ๆนะๆเข้ามาก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับ นี่ก็วันประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับทีนี้ นะครับ ชุดเดือนตุลาคม หกสี่ นะครับ ตอนเย็นนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าที่สั่งนะครับ ก็คือใส่สายรางเสร็จแล้วนะ แต่ยังไม่ได้เซาะร่องลูกดอกนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเซาะร่องลูกดอกนะครับ เซาะร่องลูกดอกแล้วก็ เซาะร่องลูกดอกเสร็จนะครับ แล้วก็มาใส่ประกบรางนะครับ เจาะเจาะช่องไกลปีกนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้น่าจะจัดส่งได้ประมาณวันที่สิบนะครับ ประมาณวันที่สิบเดือนหน้านะครับ ไม่เกินวันที่สิบเดือนหน้านะครับ น่าจะได้จัดส่งนะครับ เพราะว่าชุดนี้ผมทำเยอะนะครับ มันเลยช้านะครับหนึ่งทำเยอะเลยช้าทำคนเดียวด้วยนะครับ ทำเฉพาะท้ายนะครับทำมาเป็นเดือนนะครับนี่นะครับ กว่าจะเสร็จนะครับนี่ นะครับเพิ่งขัดเสร็จวันนี้แหละครับ มีทั้งท้ายเปล่านะครับ ไม่ใช่ผมยิงทั้งหมดนะมันมี มันมีท้ายเปล่าที่ลูกค้าสั่งเฉพาะท้ายเปล่าด้วยนะครับ ที่รวมกันเนี่ยนะครับ เฉพาะที่ลูกค้าสั่งพร้อมยิงก็ประมาณสิบแปดสิบเก้าท่านนะครับ มันมีลูกค้าสั่ง ไอ้ท้ายเปล่าด้วยนะครับ ยกยิงกำคอมือสอดนะครับ เดี๋ยวพามาชมครับทีละตัวครับ เดี๋ยวกล้องลง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ นะครับ ไล่ชมทีละตัวปึ๊บ ยกยิงนะครับ ยกยิงนะครับ งานของผมประมาณนี้นะครับนี่ นะครับเป็นเป็นไม้เก่ามันก็จะมีรอยนี่ รอยปูแต่อุดให้นะครับ อุดให้ นะครับ มือสอด ตัวนี้เป็นของคุณพี่อะไร ดีจังว่าเป็นเป็นเป็นท้ายชิงชันนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายชิงชันสวยลายสวยอยู่ครับ เป็นท้ายชิงชันนะครับดู ตัวนี้ นอกนั้นเป็นประดู่ทั้งหมดแล้วก็ไม้สักนะ นี่ก็ประดู่ครับ นี่ถ้าโดนน้ำแดงเลยนะครับ นี่ ถ้าโดนน้ำแดงนะมัน ไม่โดนน้ำมันก็เป็นขาวๆแบบนี้แหละนะครับนี่ครับ ท้ายมือสอดนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดู นะถ้าโดนน้ำนี่แดงเลยนะครับนี่มือสอดนะครับ ลูกค้าที่อยากได้ท้ายเป็นลายลายธงชาตินะครับลายธงชาติมันแจ้งลูกค้าด้วยมันไม่มีนะครับอะคริลิกมันหมดนะครับ เพราะว่าอะคริลิกแผ่นหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับเพราะว่าแผ่นหนึ่งมันตกประมาณ สามสี่พัน บาทนะครับแผ่นอะคริลิกนะครับเมตรยี่สิบเองนะครับ นะครับเพราะว่ามันราคามันสูงนะครับ ขั้นต่ำก็สองสามสองพันกว่าบาทแล้วครับแผ่นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันราคามันแพงนะครับราคามันสูงนะครับ มันไม่มีนะครับผมมันหามันหามาไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ นะครับนี่ครับเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับแล้วก็ท้ายแบบนี้ครับ อันนี้ครับนะครับมือสอดท้ายมือสอดนะครับ ก็คือของใครมั่งเดี๋ยวผมจะแจ้งตอนผมประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวจะถ่ายไล่ให้ไล่ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักจะออกสีเข้มๆหน่อยตัวนี้สักออกเข้มดำดำ ดำดำลายลายๆเห็นไหมลายเห็นลายไหม ดำดำลายคำคอ นี่เป็นประดู่ นะครับนี่ก็เป็นประดู่นะครับ อัปเดตให้ดู นะครับนี่ประดู่นะครับกำคอ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยนิดนึงตรงนี้รอยยาว นะครับแต่ไม่มันไม่ได้ลึก เป็นไม้เก่านะครับ ประดู่แดงมันมีฝุ่นนะครับนี่ หวายงัวนี่มายัง นะครับนี่ประดู่ครับอัปเดตให้ดูครับทรงกำคอนี่ก็ เป็นไม้สักครับลำสุดท้ายลำสุดท้ายเป็นสัก นะครับ ให้ดูท้ายกำคอครับนี่ครับ ให้ดูลำนี่ ดูใกล้ๆหน่อย นี่เป็นไม้เก่ามันมีรอยอุดแต่มันนะครับ แต่มันเนียนนะครับแต่มันไม่หักนะครับไม่ได้เอาตรงที่มันจะหักนะครับ แต่พี่ๆมั่นใจได้เลยว่ามันเป็นมันจะไม่คดไม่งอนะครับ มันจะสบายใจตรงนี้แหละเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ มันจะ ไม่ได้เสียหลายรอบประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเป็นไม้เก่านะครับมันหมด มันไม่มีความชื้นมันไม่มีมันไม่คลายตัวมันไม่อะไรนะเป็นไม้เก่า นะครับประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ดูครับ มือสอดนะครับตอนนี้นะครับแจ้งลูกค้าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดรับคิวงานนะครับ เพราะว่าผมติด คิวงานลูก ลูกค้าเยอะอยู่นะครับ ติดคิวงานลูกค้าเยอะอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เปิดคิวนะรับนะครับตัวนี้ชิงชันครับ ชิงชันมันจะหนักหน่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนประดู่นะมัน เนื้อแน่นนะครับชิงชันเนื้อแน่นแข็งนะครับแข็งชิงชัน มันเลยหนักครับเนื้อมันแน่นหนักนะครับ หนักกว่าประยูประดู่แน่นอนครับถ้าทำเสร็จนะครับสามโลนะครับ นะครับรวมเบ็ดเสร็จสามโลแน่นอนครับไม้ชิงชันมันเป็นไม้ที่หนักอยู่แล้ว ไม่เหมือนประดู่นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวพาดูชุดรางครับ เนี่ยครับชุดรางผมใส่เสร็จแล้วนะครับ ใส่เสร็จแล้วรางนี้ก็คือ มันจะไม่ได้มาเป็นขนาดเดียวกันหมดนะครับเพราะว่าเพราะว่าคือหนึ่ง ผมสั่งไม้มาสมมุติ ผมสั่งไม้ท่อนเนี้ย ไม้ที่ทำรางมาสมมุตินี่ครับ ผ่ามานะครับเขาเขาผ่ามาผมสมมุติผมสั่งไปไอ้สาม สามเซนคูณสามจุดห้าเซนนะครับ พอเขาผ่ามาให้ปุ๊บแต่ทีนี้เขาผ่าไม่ตรงนะครับเวลาเขาผ่าเขาผ่ามันไม่ตรงบางทีมันมีคดโค้งงอ แล้วทีนี้เรามาใส่รีดตรงนะครับเรามาใส่รีดตรงรีดตรงปุ๊บนะครับ มันก็มีขนาดที่อยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับขนาดรางอยู่ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับมันจะอยู่นี้ สองจุดห้า นะครับประมาณนี้นะครับก็คือรางมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขนาดขนาดรางนะครับ ก็ไม่ได้เอาใหญ่นะครับเพราะว่ามันเอาใหญ่ก็มันจะหนักนะครับเพราะว่าก็แค่นี้ก็รับยางสองเส้นสามเส้นนะครับ สองสามเส้นได้สบายนะครับ นอกจากนานาพี่ๆนานาท่านไหนแบบโอ้พี่ช่างค่ะช่างครับผมชอบแบบบ้าพลังหน่อยประมาณนี้นะครับเออ นะครับผมค่อยหาแบบ นะครับผมค่อยหาแบบพิเศษให้นะครับปกติถ้าเอาแบบนั้นนะครับปกติเขาจะถือกันไปนะครับ แต่ถ้าเอาแบบนั้นนะครับมันจะแบกใส่บ่านะครับว่าเวลายิงไปนานๆนะครับ <laughs> นะครับไม่ได้ถือแล้วครับมันหนัก ครับมันได้แบกใส่บ่าแน่นอนผมว่า มันก็แล้วแต่เนาะ แล้วมันที่แล้วแต่สถานที่นะครับบางทีเขายิงบนสะพานเขาก็ไม่ได้ถือนะเขาวางบนสะพาน แต่ถ้าเป็นยิงปลาตามลำห้วยลำคลองแบบนี้ยิงปลา หนองปลาอะไรแบบนี้นะครับก็ปกติได้นะครับแต่ถ้าเอาแบบโหดๆรางหนักๆนะโอ้ไม่ไหวนะครับ คลิปนี้ก็ ผมก็ต้องขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะนะ ครับ จับมันก็กระชับมือนะครับยกยิง ยกยิงเวลายิงนะครับผมลองยิงดูนะผมถ้าผมจับแบบนี้จับจับใกล้ๆอยู่นี้ครับเล็งใกล้ๆอยู่นี้ ยิงมีแต่ออกขวายิงไม่โดน พี่ๆนะนะนะครับลองจับตรงนี้นะจับใกล้ๆกรงไกนะครับแล้วก็ยื่นมือออกไกลๆนะครับยื่นออกไกลๆแบบนี้ ยิง แล้วก็ยิงนะครับ จะเข้าเป้าเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้ายกยิงนี่แต่ถ้ายกยิงนี่ถ้าต่อถ้าต่อด้ามมาถ้าต่อด้ามมาปุ๊บให้มันเป็นประทับบ่านะ เราจะจับไกลจับใกล้ยังไงมันถ้ามันประทับบ่าได้นะเล็งยังไงก็ยิงยังไงก็โดนนะครับว่ามันนิ่งนะครับ เราทับประทับใส่บ่ามันนิ่งนะครับนะครับ ยกยิง นะครับ หัวสอด นะครับมันกินไม่ได้นะครับแต่มันเท่นะครับ นะครับผมนี่กินไม่ได้แต่มันเท่นะครับถือไปนี่โอ้โคตรเท่เลยนะครับนี่นะครับถือไปนี่โคตรเท่นะครับยิงไม่โดนก็ช่างมันนะครับมันมันจ้าบนะครับยิงไม่โดนแต่มันจ้าบนะครับ <laughs> พี่แกบอกนะ กินไม่ได้ก็ช่างมันช่างเลยนะมันเท่นะครับ นะครับ ยิงไม่โดนก็ช่างมันมันจ้าบนะครับนี่ครับ สุดจัดแน่นอน นะ มกราคมนะครับเปิดรับคิวอีกทีนะครับต้องคลิปนี้ก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้ก่อนครับนี่ก็เวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ผมจะทำเต็มที่ก็ประมาณสี่โมงนะครับเพราะว่าสี่โมงครึ่งห้าโมงนี่ก็กลับแล้วนะครับเพราะว่า เหนื่อยนะครับทำคนเดียวเหนื่อยนะครับทั้งวันนะ ทำ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะทักหาลูกค้านะครับว่า ขั้นตอนนี้ถึงนี่ถึงนี่แล้วนะครับน่าจะไม่เกินวันที่สิบนะครับก็คลิปนี้ก็เอาฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าเดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมอีกทีนึงครับผมสวัสดีครับ